สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับปุ่มปิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลล์ปุ่มนะคะจะพามารีวิวรถรุ่น m ิ X XT เปลี่ยนลายล้อแม็กใหม่ X Series ขอบ 18 ไปเลยจ้า แรปหลังคาสีดำสวยงามมากค่ะ ใส่เพิ่มคิ้วล้อเข้าไปเลยจ้า ข้างหลังใส่คาดเอวมีไฟ โอ้โห เปลี่ยนกระจกข้างแบบตัวท็อปด้วย ใส่สเกิร์ตหลังเท่มาก แถมด้วยสปอยเลอร์หลังไปเลยจ้า จุกๆจ้า ดูข้างๆเท่มาก เพิ่มปุ่มฝาท้ายอัตโนมัติไปเลยจ้า มาเปิดดูแล้วนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ใช้งานง่ายมาก ปกติรุ่นนี้ไม่มีโช้คฝาท้ายอัตโนมัตินะ พี่ปุ๋มแต่งให้จุกๆไปเลยจ้า สะดวกสบาย ลูกค้าใช้งานง่ายฟังก์ชันตัวท็อปไปเลย แต่งครบแบบนี้ใช้เงินเพียง 119,000 บาท สนใจติดต่อเซลล์ปุ่มได้เลยค่ะ ที่ใต้โปรไฟล์นะคะ บริษัทอีซูซุ ซ.แสงมงคลจ้า